ผมจะมาเอาชีวิตรอด 100 วัน โดยให้คนในไลฟ์สดมาเล่นด้วย EP 2 จะเจออะไรบ้าง ไปลุยกัน
วันที่ 18 ครับวันนี้ลุยกันต่อ มีกับดัก มีกับดัก โอ้ อุ้ย ของดีทุกคน อันนี้แล้วกัน เฮ้ย มีตัวอะไรด้วย มีม้าซอมบี้วะทุกคน ไอ้ม้าตัวนี้มันไม่กัดเรา อ๋อมีหีบ มี name tag ม้าซอมบี้เขากินอะไรทุกคน ไม่รู้ว่าม้าซอมบี้กินอะไร name tag โอเค อีกนิดนึง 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 โอเค ถึงพอดี อ๋อ มีบ่อน้ำตรงนี้ นี่ไง อยากได้เนื้อกวางเอามาทำกระเป๋าครับ ประมาณนี้ อ่ะ นอน
วันที่ 19 อยากได้ mending ก็เลยลองมาทำอาชีพดู แต่รู้สึกว่าจะไม่มีดวงเลย
อันนี้ก็ไม่เอาครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนอีกครับ เปลี่ยนอาชีพครับ เปลี่ยนวนไปครับ ไม่ทำและงอน ไปผจญภัยต่อครับของเรา
หา mending จนท้อ ทำอย่างอื่นดีกว่า
ไปผจญภัยที่ Nether ไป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 ลาวาเยอะจังโว้ย
เข้า Nether มากะว่าจะมาหาชั้นวางหนังสือไม่เจออะไรเลยกลับบ้านดีกว่า
ยังไปไม่ถึงไหนเลย pickaxe พังอีกแล้ว teleport ไปหาโซล่าดีกว่า warp แล้วครับ นี่ warp แล้ว หาที่นอนก่อนเร็ว หาที่นอน อุ้ยหมู่บ้านใหญ่ว่ะแย่งชาวบ้านนอนก่อน ขอนอนก่อนครับ
เช้าวันที่ 20 เจอหลุมเบ้อเริ่มเลย ลองลงไปหาเพชรกันดีกว่า
ลงไปไงวะน้อง โดดเลยเหรอ น้องก็ตึงเกิน แล้วค่อยๆลงทีละ step
ลงมาเอาไนวิชั่น
ไม่มีอะไรเลยว่ะน้อง ทางตันน่ะ
พี่ใช้เวลาอยู่ในถ้ำนานมาก ไม่เจอเพชรเลย
ดูดิ ไม่เจอเพชรเลยเหลือจะเชื่อ แล้วคบไฟหมดแล้วด้วย พี่ย้ายมาหาไอเซนแล้ว
หาเพชรไม่เจอก็เลยกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อน เคลียร์ของเสร็จก็มืดได้เวลานอนพอดี เช้าวันที่ 21 รับน้องๆมารวมกันอยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่ พร้อมกับไปตัดไม้มาแลกเอมเมอรัลด์ไปกันต่อ
ลาพิษใช่ไหมมีครับ เข้าไปดูในบ้านได้เลยครับ มาเอา fortune ที่บ้านพี่ไปคนละอันได้เลยนะครับ เนี่ยใครอยากได้นะ fortune เนี่ย
วันที่ 22 หมดไปกับการแลกเอมเมอรัลด์แล้วก็นอนไปกันต่อ
โดนซอมบี้แน่แน่
พี่กดนอนให้แล้วครับ เป้าหมายพี่ก็คือหนังกวาง เพราะพี่อยากได้กระเป๋าเป้ ทำไมบ้านอันนี้มันแปลกๆวะ อันตรายหรือเปล่าดูก่อน เป็นบ้าน โอ้ เป็นบ้านผู้วิเศษทุกคน นี่ไง แลกคาถาแบบโกงๆได้ทุกคน เอารูนมาแลกของโกงๆได้ แต่ก่อนอื่นขอหนังสือก่อน
แล้วไฟหนึ่ง
พี่ว่าผมได้ไหม ได้ครับ น้องวอเตอร์ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ แล้วไอเส้นมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ อุ๊ยเจอลูกตาทุกคน เอาไปทำไอแท่นวาร์ปได้
สรุปเราพอได้ความของเรากันอีกไหม
เอาละขึ้นมาข้างบนแล้วครับใครเก็บเสาวาร์ปไปขอได้ไหมเมื่อกี้
หลังจากที่ได้เสาวาร์ปมาแล้วน้องๆเข้ามาเล่นด้วยกันเพียบเลยไปกันต่อ
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อไปบ้านกอบบินอย่าทำพังนะแลกของแลกของ แครอทธรรมดาแลกแครอททองได้ what ขอกวางสักหน่อย ขอหนังหน่อยโว้ยโอ้ยได้2อัน
ในที่สุดก็เจอหนังกวางได้กระเป๋าสักที
นี่ไงพี่มีกระเป๋าแล้วใบหนึ่งโอเคเฮ้ยทุกคนรวมตัวถ่ายรูปหน่อยดิพี่จะไปทำปกคลิป อ่ะโอเคพี่ได้แล้วขอบคุณครับไปตอนนี้อยากเจอบอสมากเลยอุ้ยตรงนู้นก็มีเสา
ตอนนี้เราเดินมาถึงหอคอยแล้วอยากจะลองดูว่าไหวหรือเปล่าเรามีจำนวนเยอะน่าจะไหวไปลุยกัน
ดันหนึ่งมาโอเคเพิ่มเสาวาร์ปแล้วครับโอ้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 ไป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 พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหวโอเคเคลียร์มันไม่มีโต๊ะหนังสือเหรออ๋อไอเส้นเก็บหมดแล้วโอเคไม่เป็นไร
ก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยเพราะเรามาเยอะมาก เสร็จแล้วก็เอาเตียงมาตั้งแล้วก็นอน ไปกันต่อ
ไปต่อครับวันที่25ไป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 ตีบอสมังกรกันเร็ว ลุยบอสมังกรต้องใช้ธนูนะมีธนูกันไหมมังกรมาแล้วโว้ยช่วยหน่อยเร็วโอ้โหเต็มหน้า
มันความเสียใจที่ศิษย์เราทำ
โอ้ยเดี๋ยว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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คงจะยากนะ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว สวยเคลียร์
แมปนี้เราต้องจัดการ mini boss ทั้งหมด 5 ตัวถึงจะไปจัดการมังกรได้ ได้มาแล้วครับ ลูกตาของ mini boss ตัวที่ 1 ไปกันต่อ
นี่ไงได้มาแล้ว ตาสีม่วงปล่อย golem แล้วพี่ปล่อย golem แล้วพี่ปล่อย golem แล้ว
โชคดีเจอ golem ปล่อย golem ออกมาสู้ได้
เออเจอ golem ตบเว้ย golem โหดนะเว้ย
วันที่ 25 เดินทางออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเจอบอสตัวที่ 2 เรียกรวมพล
บอสมันอู้นี่นี่นี่เจอบอสแล้วเจอบอสแล้วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย save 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 โอเคลุยยังไม่กดยังไม่กดครับโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหตัวแตกเลย แรงจัดบอสตัวนี้ โอ้ยเอื้อตัวแตกแล้วมันโหดจังไว้บอสตัวเนี้ยเนี่ยมันสะท้อนเว้ยมันตีไม่ได้มันสะท้อนอะตอนสีม่วงเหรอ โอ้ยเนี่ยเห็นไหมโดนสะท้อนเห็นปะนี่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  อ๋อพอตอนสีม่วงห้ามตีมันโดนสะท้อน พอมันไม่มีสีม่วงเราค่อยตีตีได้ทีนึงอ๋อโอเคเข้าใจแล้วตอนที่มันตัวไม่ม่วงอ่ะตีได้ นี่ไงตีได้จังหวะนี้ โอเคได้มาแล้วขอบคุณทุกคนครับ สวยครับสวยโอ้โหเลือดเหลือครึ่งเดียว
เราก็รวมพลังกันจนจัดการบอสตัวที่ 2 ได้ และอีกความลับหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูครับ ขุมสมบัติของบอส
แป๊บนึงพี่ดอยของตรงนี้ก่อน นี่ไงมันมีอีก2หีบตรงนี้
ตอนนี้จัดการบอสไปแล้ว2ตัว ในโลกปกติมีบอสทั้งหมด3ตัวต้องตามหาอีก1ตัว แล้วก็ใน Nether อีก2ตัว ไปลุยกัน หาบอสอีกตัว
ตีแล้ว นี่ไง นี่ไงน้องจูดี้ น้องจูดี้ได้ลูกตายังครับ ได้แล้ว โอเค
น้องจูดี้จัดการบอสอีกตัวหนึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือบอสอีก2ตัวใน Nether ไปลุยกัน
นอนก่อนครับ
วันที่ 27 ทำประตู Nether ไปตามหาบอสอีก2ตัว ไปกันต่อ
มาแล้วมาแล้วไปลุยครับ ขอยากันไฟกินขวดหนึ่ง
โชคดีมากเจอบ้านที่มียากันไฟด้วย ไปกันต่อ เราผจญภัยกันอยู่ใน Nether นานมาก ไม่เจอบอสเลย เดี๋ยวลองทำประตูวาร์ปกลับบ้านก่อน ไปลุยกัน
ก็จะเป็น1 2 3ใช่ไหม สวย ไปเลย กลับก่อน เดี๋ยวมาใหม่
พอวาร์ปมาแล้วปรากฏว่าไกลบ้านมาก พิกัดหมื่นกว่า ที่บ้านพิกัด 7,000 ตัดสินใจกลับไปใน Nether อีกครั้ง
งั้นพี่ไปลุยต่อ เพราะตรงนี้มันไม่ใกล้บ้านเลย แล้วหมื่นกว่า ไม่มีวี่แววของบอสเลยวะ บอสอยู่ไหน บอสอยู่ไหน
เราวิ่งมาสักพักเจอปราสาทหมู ตัดสินใจจะเข้าไปหาของในนั้น ไปลุยกัน
อุ้ยเจอกล้อง อ๋อ หวานเจี๊ยบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หวานเจี๊ยบอะไรแล้ว โดนแล้ว ไอเซนพี่โดนแล้ว ไอเซนมาแล้ว เฮ้ย ของกินหมดแล้วโว้ย ไอเซนของกินที่หมดแล้ว เอือ มันมีแผ่นอัปเกรดด้วย พี่เก็บไม่ทัน
ตัวแตกแล้วเราก็กลับมาใหม่ ไปลุยปราสาทหมูอีกยังไม่ยอม ไปลุยกัน
น้องวอเตอร์อยู่บ้านไหม ขอวาร์ปทีหนึ่ง อยากกลับบ้าน เอื้อโอ้โห
ว่างลงรึยังคะ
วันที่31 วาร์ปกลับมาหาน้องมิว เหมียว อ๋อ เหมียว น้องเหมียว
ตอนนี้ pickaxe เราหมดของกินก็หมดต้องกลับไปฟาร์มของก่อน แล้วเดี๋ยวไป Nether ใหม่ ไปฟาร์มของกัน
ของฟาร์มหมดแล้ว น้องแก้วยายไม่เห็นใจพี่ วันที่32ครับ จะพาทุกคนวาร์ปมารวมกัน คำถามคือมาไหม แลกกันนี้แลกกันนี้อะ แลกกันแลกกัน เออ แลกกัน รู้เรื่อง พี่ยังไม่มีของก๊อปเลยว่ะ มันต้องใช้อะไรก๊อปวะ อ๋อ มันต้องใช้เป็นแท่งเนี่ยในการก๊อปอะ โห แท่งทำยากนะ เอาเรื่องเลยว่ะ แก๊สต้องวางในน้ำน้อง เดี๋ยวพี่ไปก๊อปปี้แล้วเดี๋ยวพี่มาคืน ขาด stardust อันหนึ่งมี stardust ไหมครับ อ๋อโอเค อันนี้แหละ จัดไป แล้วก็ มันต้องใช้ deepslate อะต้องเผาไหมอะเดี๋ยวดูก่อนว่าใช่เปล่า อันนี้ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่เผา deepslate อยู่ แข่งกัน แบ่งกันคนละครึ่ง อ่ะ คนละครึ่ง โอเค นี่ไง deepslate เดี๋ยวเผาแป๊บหนึ่ง โอเค จัดไปพี่ก็ได้2อัน แล้วเดี๋ยวพี่คืนอันหนึ่ง
และเราก็ได้แผ่นอัปเกรดมาทั้ง2แบบเลย ต่อไปก็ไปหาเพชรกัน ไปกันต่อ
แต่ทีนี้อยากได้เพชร ต้องไปฟาร์มเพชร เพชรหมด วันที่32ไปฟาร์มเพชร
ขุดหาเพชรอยู่นานมากไม่เจอเลย เปลี่ยนที่ดีกว่า
ไม่มีเพชรเลย ขุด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  ขาดอะไรเอ่ย อุ้ย เจอแล้วโว้ย
ในที่สุดก็เจอ diamond หลังจากนั้นก็เจออีกรัวๆเลย
เนี่ย string แล้วก็กล่อง แล้วก็หนังกวาง นี่ไง string นี่ไง วันที่34นะครับ เดี๋ยวเราไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย ไปแล้ว